ดูสิตากซะสวยหรูทีเดียวเชียว ตากสดๆ ยางมะตูมมะตูมยางก็เยอะ แต่ก็ดีประโยชน์มากมายก่ายกองมะตูมสกัดนำไปต้มดื่ม
โยตเพอะว่าละก็ไป
แล้วก็นำไปบดเป็นผงมะตูมโอ้ทำได้หลากหลาย
เธออิชิตันนู้ใช้อันนี้เอง
เออนั่นแหละใช้มะตูม แล้วก็ผงมะตูมอีกโอ้สารพัดประโยชน์จริงๆมะตูมหล่นหัวก็ทุบเบนแต่เตะแตกเลือดอาบอีก <laughs> ลูกใหญ่ลูกโตดูสิมะตูมทั้งนั้นเลยตาก เป็นกระบะกระบะนี่อันนี้ก็ฝานเฉือนเฉือนใช้อุปกรณ์เสริมเทคนิคทันสมัยไร้กังวลไม่ต้องกลัวมีดจะบาดอีกเนาะ มันทันสมัยออกแบบมาดีฝานใช้กับเครื่อง เอ่อช่วยป้องกันในการ ใช้มีดเลยก่อนก็ใช้มีดอันนี้แหละปัจจุบันก็
ใช้มีดของจันเจ้า
เรียบรวดเร็วของเป่าบุญจิ้นเลยเนาะ
เป่าบุญจิ้น
<laughs> มีดเป่าบุญจิ้นเลยเฉือนเลยประหารเลย สุดยอดจริงแท้แน่นอน